Hi ค่ะทุกคนวันนี้มาคุยเรื่องฟิลเลอร์แก้มตอบกันนะคะ เพื่อตอบคำถามคอมเมนต์จากคุณเฉลิมครีมนะ ถามว่าฟิลเลอร์แก้มตอบหมอเติมชั้นตื้น สี่ วันแล้ว คลำตรงแก้มที่มันตอบเนี่ยไม่เจอฟิลเลอร์แต่ไปตุ่ยช่วงแก้มล่าง ตอนนี้ยิ้มแล้วแก้มตุ่ยเลยปกติไหมคะอ่ะอังเล่าก่อนนะ ปกติโดยทั่วไปหลังจากเติมฟิลเลอร์เราจะรอให้ฟิลเลอร์เขาเข้าที่เข้าทาง ประมาณ สอง สัปดาห์ ซึ่งการเติมบริเวณเนี้ยค่ะ ก็จะใช้เทคนิคการเติมที่เรียกว่า fanning technique คือการเติมแบบนี้ เพื่อทำให้ทั้งแถบตรงนี้ค่ะ มันมี volume เพิ่มเข้ามา ส่วนชั้นที่เติมอ่ะก็จะไม่ใช่ชั้นตื้นเกิน ไม่ใช่ชั้นลึกเกินจะเป็นชั้นกลางๆนะคะ แล้วก็รุ่นของฟิลเลอร์ที่ใช้เนี่ยก็จะดูตามผิวของคนไข้ ถ้าเกิดว่าผิวบางก็อาจจะเลือกรุ่นที่มันแบบเนื้อไม่ได้หนักมาก เนื้อกลางๆ แต่ถ้าผิวแบบปกติไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวบางอะส่วนตัวนะ อังชอบเลือกรุ่นที่มันเป็นเนื้อเจลเนื้อเจลหนัก เนื้อเจลแข็งไปเลย เพราะว่าแรงยกมันก็จะเยอะกว่า กลับมาที่คำถามนะว่ามันไปตุ่ยตรงแก้มล่างแทนอะอังว่าอันเนี้ยอาจจะต้องไปให้คุณหมอที่เขาฉีดให้เราเขาตรวจร่างกายดูอีกทีนึงเนาะว่าฟิลเลอร์มันไหลจริง ๆ หรือเปล่า อืม แต่จากประสบการณ์อะอังไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเจอว่าการเติมแก้มตอบแล้วมันไปกองอยู่ข้างล่างอันนี้ยังไม่เคยเจอ อย่างไรก็ตามขึ้นกับเทคนิคการฉีดด้วยนะคะ ถ้าให้ชัวร์สุดอะติดต่อคลินิกเดิมที่เราไปรับบริการมาเนาะ แล้วก็เข้าไปให้คุณหมอดู ปกติคุณหมอก็จะนัด follow อยู่แล้วนะ ประมาณ สอง สัปดาห์